มีข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง ห้ามพลาดสำนักงานพาณิชย์กลุ่มภาคกลาง 17 จังหวัดได้แก่ จังหวัดสมุทรสาคร อยุธยา ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี สระบุรี ปทุมธานี ราชบุรี เพชรบุรี นนทบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรปราการ อ่างทอง และสุพรรณบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน Local to Global ยกขบวนนำสินค้าดี สินค้าเด่น สินค้าชุมชนของแต่ละจังหวัดมาเยือนถิ่นอยุธยา ให้ชาวอโยธยาได้ชม ชิมช็อปกันได้อย่างเพลิดเพลิน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ ณ แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากสินค้าดีสินค้าเด่น ที่คัดสรรกันมาโดยเฉพาะทั้ง 17 จังหวัดแล้ว ท่านจะได้ชมการแสดงดนตรี และศิลปะวัฒนธรรมของเยาวชนคนอยุธยา ชมนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย สินค้า GI เกษตรแปรรูป อาหารทะเลแปรรูป สินค้าเด่นโอท็อป SME และผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องของกลุ่มจังหวัดภาคกลาง 17 จังหวัดอีกด้วย เท่านี้ยังไม่พอ ท่านจะได้พบกับรายการนาทีทองนาทีถูก สินค้าลดครึ่งราคา รายการซื้อ 1 แถม 1 พร้อมรับของที่ระลึกฟรีฟรีไปกับการร่วมสนุกในรายการช็อปแชะแชร์โพสต์ รับของที่ระลึกถูกใจ และลุ้นไปกับการประมูลสินค้าเริ่มต้นที่ 17 บาททุกวัน ห้ามพลาด 5 วันเท่านั้น 26-30 พฤษภาคมนี้ สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร